ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็นวันเสาร์นะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดพักผ่อนอีกวันหนึ่งนะครับของหลายๆท่านนะครับ ก็มี ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีความน่ารักนะครับเล็กๆเป็นไม้ที่ปลูกในกระถางไม่ต้องมีขนาดใหญ่มากนักนะครับ แต่ก็อาจจะเหมาะกับการตั้งโต๊ะหรือจัดสวนในโถแก้วนะครับเพราะว่าเป็นไม้ที่ต้องการความชื้นสูงนะครับ โดยธรรมชาติเขาจะอยู่ในตามลำธารนะครับหรือภูเขาที่มีความชื้นสูงนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับอาจจะเคยพูดถึงนะครับท่านที่เคยดูคลิปที่ผ่านมานะครับผมก็เคยลงไปบ้างแล้วนะครับประมาณ1หรือ2คลิปนะครับเกี่ยวกับกล้วยไม้อัญมณีนะครับ หรือที่เรียกว่า Jewel Orchid นะครับ Jewel Orchid นะครับหรือกล้วยไม้อัญมณีนะครับยังมีชื่อเรียกอีกนะครับ ที่คนไทยเราเรียกกันอยู่ก็คือว่านน้ำทองนะครับ ว่านน้ำทองหรือ ที่จัดอยู่ในกล้วยไม้ดินนะครับเขาจะมีลักษณะใบที่ หลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับ จะมีความคล้ายๆกันกับ ที่เห็นอยู่ที่เรียก ชื่อกันอยู่ว่าว่านพลายแฉกนะครับ ซึ่งข้อมูลอันนี้ผมก็ยังไม่มีข้อมูลมาเล่าที่ชัดเจนให้เพื่อนๆ นะครับ พี่ๆน้องๆที่ ชื่นชอบในการปลูกต้นไม้ตระกูลจำพวกกล้วยไม้ดินนะครับ ถ้ามีข้อมูลคงจะได้มาแชร์ประสบการณ์หรือแลกเปลี่ยนนะครับหรือท่านใดที่มีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับว่านพลายแฉก แล้วก็ความชัดเจนของระหว่าง2ชนิดระหว่างว่านพลายแฉกกับกล้วยไม้อัญมณีหรือว่านน้ำทองนะครับก็ อยากได้ข้อมูลนะครับให้เข้ามาร่วมแชร์ บอกเล่าข้อมูลใต้คลิปได้นะครับจะได้เป็นความรู้ในการปลูกเลี้ยงไม้นะครับของคนที่ชื่นชอบนะครับ คนที่ชอบปลูกไม้นะครับก็อยากที่จะรู้ข้อมูลนะครับของไม้ที่ตัวเองมีอยู่นะครับดังนั้นในวันนี้ผมก็จะ มาแชร์ประสบการณ์ที่พอมีอยู่นะครับ ซึ่งอาจยังไม่ใช่ที่เป็นความรู้ที่ตกผลึกหรือว่าเป็นความรู้ที่เป็นทฤษฎีหรือหลักการอะไรมากนักนะครับก็เท่าที่ทราบนะครับที่ทำอยู่นะครับเพื่อเป็นข้อมูลแล้วก็อาจจะผิดหรือถูกนะครับก็สามารถที่จะเลือก ดูข้อมูลหากเป็นประโยชน์นะครับได้คิดตามกับที่ผมได้บอกเล่าหรือบรรยายในคลิปนี้นะครับ ที่เห็นนะครับเป็นใบพื้นใบสีเขียวนะครับแล้วก็มีลายเส้นนะครับ ลายเส้นที่เป็นเส้นอิสระนะครับแผ่กระจายอยู่บนพื้นใบนะครับ กล้วยไม้อัญมณีชนิดนี้เรียกว่าครับมาโกเดสพิโตล่านะครับ มาร์กาเร็ตพิโตล่านะครับที่มีลวดลายใบของเขาเนี่ยที่เห็นอยู่ข้างล่างก็ใช่นะครับ ทางซ้ายมือนี่ก็ใช่นะครับ เป็นมาร์กาเร็ตพิโตล่าหมดเลยนะครับอันนี้เพิ่งปลูกได้ ประมาณ 2-3 วันนะครับโดยวัสดุที่ผมใช้ปลูกนะครับ จะเป็นสเฟกนัมมอสนะครับ ที่ไม่ได้เป็นแบบแห้ง นำเข้าจากต่างประเทศนะครับเป็นสั่งซื้อในเพจนะครับในเพจที่มีลงขายเกี่ยวกับสเฟกนัมมอสนะครับ เป็นสเฟกนัมมอสที่ไม่ใช่แห้งหรืออัดเป็นก้อนมานะครับ เป็นสเฟกนัมมอสสดนะครับแล้วก็ใช้เพอร์ไลท์นะครับใช้วัสดุปลูก เพียงแค่2อย่างนะครับ แล้วก็ จะเห็นว่าผมต้องการความชื้นนะครับในช่วงที่ เราอนุบาลไม้ใหม่อยู่นะครับยังไม่ได้มีที่จัดเลี้ยงเพื่อ จัดลงขวดโหลหรือว่าจัดเลี้ยงในที่ประดับนะครับอื่นๆที่เราอาจจะนำไปเพื่อใช้ประโยชน์ในเรื่องของ ตกแต่งในบ้านเรือนหรือโต๊ะทำงานนะครับ อันนี้คือเพียงแค่อนุบาลให้เขามีความชื้นพอในช่วงที่เราเพิ่งย้ายเปลี่ยนจากที่ไม้ล้างรากหรือว่าไม้ดิบไม้สดนะครับลงในภาชนะปลูกเพื่อให้มีความแข็งแรงนะครับ ผมก็ลงไปใน ตู้อบบอนสีที่มีอยู่นะครับเพราะว่าตู้อบบอนสีค่อนข้างจะมี รักษาความชื้นนะครับไม่ให้พืชคายน้ำได้ดีพอสมควรนะครับ ดังนั้นก็เลยเอามาอบใน ตู้อบบอนสีที่มีอยู่นะครับ อย่างเช่น ทางซ้ายมือนะครับนี้ก็จะเป็นถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้นะครับจะลักษณะเด่นของมาโคเดสพิโตล่าก็คือเขาจะมีเส้นนะครับที่เป็นเรืองแสงนะครับโดยเฉพาะถ้ากลางคืนโดนไฟหรือเราใช้แฟลชถ่ายนี่ จะเห็นเส้นต่างๆที่อยู่บนพื้นใบสีเขียวน้ำเงินของเขาเนี่ยนะครับเป็นสี เรียกว่าสีเหลืองทองนะครับสะท้อนแสงเลยนะครับอันนี้จะชัดมากขึ้นเมื่อโดนแสงนะครับแต่อย่างนี้ก็คงจะพอสังเกตได้อยู่นะครับเดี๋ยวผม ใกล้ๆนะครับเช่นใบนี้นะครับที่ โฟกัสภาพให้ดูนะครับ อันนี้ปลูกเลี้ยงได้ประมาณ1สัปดาห์นะครับแต่ต้องขอบอกว่า ในกรณีที่เราซื้อไม้ดิบในกลุ่มในเพจในเฟซต่างๆนะครับ เราจะพบทั้งไม้ที่แข็งแรงนะครับที่ ใหม่สดนะครับแล้วก็ไม้ที่ถูกพักตัวอยู่แล้วก็ประกาศขายในเฟซหรือเพจต่างๆนะครับดังนั้น ถ้าคุยหรือทราบข้อมูลว่าเป็นไม้เพิ่งเก็บสดมาใหม่ นะครับเราก็จะได้ ไม้ที่มาปลูกเลี้ยงนะครับโดยผู้ส่งนะครับต้อง มี ทักษะด้วยนะครับในการแพ็คหรือว่า ให้เขาอยู่ในภาชนะนะครับที่ไม่มีการกระทบกระเทือนมากนักนะครับอย่างเช่น ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นบรรจุในแก้วพลาสติกปิดฝาแล้วก็ใช้เทปซีลฝาครอบปิดปากแก้วนะครับแล้วก็มี ใส่ทิชชู่บ้างหรือว่าเป็น สำลีสังเคราะห์บ้างนะครับเพื่อเวลาเดินทางในกล่องพัสดุนะครับเขาจะได้ไม่มีการกระทบกระแทกขอบแก้วหรือกล่องเกิดการหักนะครับเพราะว่าเป็นไม้ที่ หักได้ง่ายพอสมควรนะครับสำหรับกลุ่ม กล้วยไม้อัญมณีหรือว่ารวมถึงว่านพลายแฉกนะครับเขาจะเป็นข้อๆแล้วก็หักง่ายเดี๋ยวผมให้ดู ต้นนี้นะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับจะเห็นว่าลักษณะของข้อนะครับ ของกลุ่มจาเวลออคิดหรือกล้วยไม้อัญมณีนะครับเขาจะเป็น ข้อนะครับแล้วก็เมื่อโดนกระทบ กระเทือนนะครับจะเกิดการหักนะครับถ้าหักใกล้ๆชิดกับส่วนที่เป็นปลายใบหรือยอดที่เราติดมาที่ได้มาจาก ในเพจใน Facebook นะครับ ที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยถ้าได้ส่วนปลายแค่นี้โอกาสที่จะ อนุบาลและเพาะเลี้ยงไม่รอดก็มีสูงมากนะครับ ดังนั้นการส่ง ที่ถูกวิธีรวมถึงเป็นไม้ที่ ไม่ได้พักต้นไว้นาน หรือไม่ได้รับการอนุบาลที่ดีพอจากผู้ที่จะส่งให้เรานั้นนะครับก็เสี่ยงมากที่จะได้ไม้แล้วก็มาเฉาหรือว่าหักหรือว่าเกิดอาการเน่าได้ที่เรานะครับ ดังนั้นก็อยากจะแนะนำให้ท่านที่หาปลูกซื้อเลี้ยงนะครับ ที่เราดูตามเพจเฟซต่างๆได้คุยกับ คนขายนะครับว่าไม้สดหรือเปล่านะครับ อยากให้เห็นภาพนะครับต้นไม้ที่เราจะรับมาเลี้ยงต่อ แล้วก็ ในเรื่องของขนาดด้วยนะครับบางครั้งภาพถ่ายใกล้ๆนะครับเราจะเห็นว่าเอ๊ะ เป็นไม้ที่มีขนาด โตไม่ใช่ขนาดเล็กหรือขนาดกลางนะครับเป็นไม้ที่มีการเจริญเติบโตที่อายุมากปีนะครับ ถ้าเราถ่ายใกล้ดังนั้นพอมาถึงมือเรานะครับอาจจะเป็นเห็นไม้ที่อาจผิดไปจากที่เราคาดหวังไว้ก็ได้นะครับดังนั้นควรถ้าเป็นไปได้คุยกันได้นะครับเราไม่รีบร้อนซื้อนะครับให้ทราบหรือให้เห็นขนาดของไม้อาจจะเปรียบเทียบกับ มือหรือที่เห็นอยู่ก็มีไฟแช็กบ้างนะครับแล้วก็ จำพวก ไม้บรรทัดบ้างนะครับเพื่อให้รู้ขนาดจริงของไม้ที่ถ่ายเป็นภาพให้ดูในเพจหรือเฟซที่ลงขายนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราอาจจะเจอลักษณะที่ว่า ดูเหมือนต้นใหญ่นะครับแต่ส่งมาแล้วต้นเล็กนิดเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ มีข้อมูลมาแชร์มาบอกเล่านะครับ1ไม้ต้องสด2ขนาดเล็กหรือใหญ่มากน้อยเพียงใดนะครับกับภาพถ่ายแล้วก็ ต้นจริงของเขานะครับ วัสดุปลูกนะครับก็ไม่ยากนะครับ ก็อย่างที่แนะนำนะครับ ชั้นแรกผมใส่เป็นสแฟกนัมมอสนะครับ แล้วก็ใส่เพอร์ไลท์ชั้นที่2นะครับเพื่อเรามีการรดน้ำที่ชื้นมากไปเพอร์ไลท์จะได้ช่วยดูดซึมน้ำพวกนั้น นะครับ หรือไม่ให้มีความชื้นมากจนเกินไปนะครับ ส่วนออสโมโคสนะครับยังไม่ควรใส่นะครับ เพราะว่าเคยปลูกเลี้ยงเมื่อปีที่แล้วนะครับ โดยเฉพาะ ในกลุ่มกล้วยไม้ดินด้วยกันเนี่ยนะครับ หรือ กล้วยไม้อัญมณีเนี่ยนะครับ ก็มีความแข็งแรงไม่เหมือนกันนะครับ บางชนิดที่มีใบพื้นสีต่างกันก็จะมีความทนทานในเรื่องของ อาการเค็มปุ๋ยนะครับ แต่อย่างมาคาเรสปิโตล่าเนี่ย นะครับ อย่างมาคาเรสปิโตล่านะครับ ที่เป็นใบสีเขียวเหมือนกับ มีเส้นทองทองสีทองสว่างเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะมีความอ่อนแอมากกว่าเพื่อนเขาเลยนะครับ สังเกตว่ามีเม็ดปุ๋ยออสโมโคสไปอยู่ตรงไหนเนี่ยจะเกิดอาการ หักเน่าตรงต้นลำต้นของเขาได้เลยนะครับ ดังนั้นเมื่อเพาะอนุบาลใหม่ยังไม่ควรใส่ออสโมโคสนะครับ หรือปุ๋ยอื่นๆนะครับ พอชั้นที่2นะครับเราเพอร์ไลท์แล้วก็รองด้วยสแฟกนัมมอสอีกชั้นหนึ่งบางๆนะครับ แล้วก็เอานำต้นของ กล้วยไม้อัญมณีหรือว่านน้ำทองเนี่ยนะครับลงปลูกนะครับ ไม่ต้องลึกนะครับ ถ้าก้านของเขาลำต้นของเขาจมลงไปเยอะ ในภาชนะปลูกหรือวัสดุปลูกจะเน่าได้ง่ายนะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องปลูกลงลึกนะครับ พอแค่ให้เขา มีที่ยึดติดหรือเราพอพยุงลำต้นของเขาด้วยสแฟกนัมมอส ก็พอนะครับ เพราะว่าในธรรมชาติของเขาจะอยู่ มีลำต้นเลื้อยนะครับ แล้วก็มีรากเกาะอยู่ตาม โขดหินข้างลำธารข้างน้ำตก นะครับ หรือว่า มีรากเกาะนิดเดียวนะครับ แล้วก็ลำต้นเป็นลำต้นเลื้อยเป็นพุ่มบ้างก็มีนะครับ ตามโขดหินหรือ บน เศษซากพืชนะครับ ที่เขามีความอุดมสมบูรณ์เน่าผุ นะครับ ไม่ได้ลงรากลึกลงไปในผิวดินนะครับ ครับคลิปนี้นะครับก็มาแชร์ประสบการณ์สำหรับท่านที่ชอบปลูกเลี้ยงไม้ประดับนะครับ วันนี้นะครับขอจบคลิปนี้กับ กล้วยไม้อัญมณีหรือกล้วยไม้ดินอีกชนิดหนึ่งของไทยเรานะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ ที่เห็นในคลิปนี้ก็จะเป็นอยู่ทางป่าทางภาคใต้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ มีข้อมูลร่วมแชร์ประสบการณ์ก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาใต้คลิป เพื่อเป็นประโยชน์ในกลุ่มผู้ปลูกเลี้ยงไม้ ว่านน้ำทองหรือจาเวลออคิดนะครับ ครับคลิปนี้สวัสดีครับ